สวัสดีค่ะพี่ๆกลับมาพบกับ Pincha Family คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปิน
วันนี้ ปิณชวนชิมมาอีกแล้วครับ
น้องปิณกินข้าวกับน้องปิณค่ะวันนี้กินข้าวกับพี่ปิณนะคะ
ครับผม วันนี้กับข้าวมีอะไรบ้างครับแม่
กับข้าววันนี้มี
โหสุดยอด
อันนี้มาจากบ้านคุณย่านะคะ
คุณย่าทำให้ก็คือผัด
ดอกกระหล่ำ
ดอกกระหล่ำคิดไม่ออกผัดดอกกระหล่ำครับ
แล้วก็ไก่นึ่งตะไค
ไก่นึ่ง
ร้
ตะไคร้สูตรคุณย่าสูตรโบราณ
ใช่ อร่อยเด็ด
ใช่ แล้วก็มีน้ำพริก
น้ำพริก กับผักลวกจากสวน
ผักลวกโอ้โห และ ลูกชิ้นจานเบิ่ม นะครับ
<laughs> ถ้วยนี้แหละพ่อ
มาดูกันว่าโอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดนะครับร้านนี้เด็ดจริง นะครับ เรามาดูนะครับว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่จะกินข้าวหมดโต๊ะนี้หรือเปล่านะครับ
ผักอยู่นี่เอาขึ้นไม่ได้ไม่มีพื้นที่
โอ้โห สุดยอดเลย
ปิณชอบกินไหมคะ
มา เริ่มเลยอ่ะให้ปิณผักก่อนแตงกวา
แตงกวาให้น้อง
พ่อขอ จัดเลยแล้วกัน นะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับ
มากินข้าวกับพี่ปิณค่ะของพี่ปิณยังทำให้เย็นอยู่เลย
พ่อก่อนเลยดีกว่าเพราะพ่อหิวมาก
พี่ปิณยังอุ่นๆอยู่นิดนึง เอาเลยพ่อกินเลย
พ่อหิวมากๆ
ตู้เข้ามานี่พ่อ อ่ะ ระวังจานพ่อตกเด้อ
ครับ
ของพี่ปิณก็จะเป็นข้าวตุ๋น เหมือนเดิมเหมือนเมื่อตอนมื้อเที่ยงพ่อแม่แบ่งเก็บไว้
แล้วก็อุ่นหน่อย
ใช่แล้วก็อุ่นใหม่ค่ะ
ให้ร้อน อร่อย
อ่ะเนาะ
โอเคปลูกเองนะครับผม
อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ ใช่ดอกแคที่นี้พาไปดูถึงในสวนนี้พาไปดูถึงต้นมัน
สวน นี่คือผักที่ปลูกเองหมดเลย
ใช่อันนี้ก็กวางตุ้งใช่ไหม
ใช่เพียวๆเลยนะครับ สุดยอด คุณย่าปลูกผักสวยมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะคุณย่านะคะทำกับข้าวให้พ่อแม่น้องปิณกินตลอดเลย พ่อแม่น้องปิณไม่มีเวลาเลย
มัวแต่พาไปเบื่อเล่น ไม่ทำกับข้าวเลย
เอามัมมัม กินได้ยังคะยังไม่กินหรอคะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ คุณแม่วางได้ไหมอ่ะ
ได้แต่ว่าแม่ต้อง
ลืมผัก
วางเฉียงเฉียง
ลืมผัก ผักชีล้างอีกทีหนึ่ง ก่อนทานนะครับ
คนนี้ตั้งใจกินข้าวสวยคุณย่าอยู่
อร่อย อร่อยอร่อย
กินข้าวด้วยกันนะคะ พี่ๆคนไหนยังไม่กินข้าวดูคลิปนี้ต้องหิวแน่เลย
ใช่
ข้าวเต็มโต๊ะเลย
อร่อยมากเลย เราเคี้ยวทีอย่างดีกว่า นกทีอย่าง มันจะไม่เต็มโต๊ะ เก่งมากเลยค่ะ แม่ลืมผักด้วย
ครับ
ให้คุณแม่ เขาซ่อมแม่หน่อย
ขอบคุณครับ
นี่
อร่อยมากค่ะ
บริการคุณแม่หน่อยนะครับคุณแม่ป้อนข้าวน้องอยู่
ขอบคุณค่ะ
ซึบ ซึบ น้ำจิ้มรสเด็ด
น้องปิณก็กินแซ่บค่ะ
กินแซ่บก็กินแซ่บโอ้โอ้ตายตายตาย กลัวหก กินแซ่บทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก
ง่วงนอนหรือเปล่าพี่ปิณ สงสัยจะง่วงนอนนะคะ นิ่งมาก
เมื่อพ่อลืมน้ำเอาน้ำก่อน
อ่ะพี่ปิณกินน้ำด้วยลูก ข้าวหมดแล้วเหรอคะ เอาข้าวอีกไหมลูก นี่ปิณชอบกินข้าวสวยนะคะ ปิณขอกินข้าวสวยเอง ขอใช้นิ้วหยิบกินเองค่ะ
เยี่ยมเลย
อร่อยไหมคะลูก
ชิมไก่สูตรโบราณก่อน ดูครับ ไก่คุณย่า
น่องเน้นๆ
น่องเน้นๆ
เนื้อเน้นๆ
น้ำซุป บอกเลยว่าเข้มข้นมากนะครับ หอมตะไคร้มากๆ นี่นะเนื้อเปื่อยสุดๆ
คุณย่าทำ จ้า คุณย่าทำใช่ไหมลูก คุณย่าทำแต่บ่ายสอง กินทีทุ่มหนึ่ง
อร่อยมาก บ้านเรานี่กินแซ่บทุกมื้อ
อมข้าว อ๋อไม่ค่ะไม่อมค่ะไม่อมค่ะเคี้ยวอยู่ค่ะ
มันเป็นอะไร
เคี้ยวอยู่ค่ะ
พ่อฮะ
เคี้ยวอยู่ค่ะแม่ไม่ได้ว่าตัวลูก กินน้ำกับแม่คำนึง
โอเค ไปเลยคะ โอ้ไม่ลองค่ะไม่ลองค่ะ เอาพ่อเอาของเล่นให้ อึ๊บนี่ไงของเล่นพี่ปิณเนาะ
เอาไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อุ้มก่อนดีกว่า
เอาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมา
พี่แม่อุ้มหน่อยจะง่วงนอนแน่เลยเนาะ
ง่วงนอนค่ะ ใช่ไหมคะ อ่ะข้าวเม็ดนึงมากินไหม เอาทิ้งเหรอเอาทิ้ง
เดี๋ยวเปลี่ยนตากันเนาะเดี๋ยวคุณพ่อกินข้าวแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวกอดปลอบใจก่อนเมื่อกี้อาจจะตกใจเห็นคุณพ่อจะล้ม ใช่ไหมคะ กลัวใช่ไหมคะกลัวคุณพ่อเจ็บใช่ไหมคุณพ่อไม่เจ็บเลยนะ
ไม่เจ็บ
ให้คุณพ่อดูสิคุณพ่อให้น้องดูสิเจ็บไหมคะ
สบาย
เห็นไหมคุณพ่อยิ้มแฉ่งเหมือนเดิมแล้วลูก จ้า กินข้าวกับแม่อีกได้ไหม ได้ไหมคะ คนเก่งทำแก้มหน่อยได้ไหม
ไก่เปื่อยมาก
แม่กินข้าวกับแม่จ๋าเนาะ แม่จ๋าพาทานข้าวเนาะ ดีไหมคะลูก ดีไหมคะ เดี๋ยวทานข้าวอีก5 คำแม่จะพาแปมๆเนาะดีไหมลูก โอเคไหมได้ไหมคะนั่งได้ไหม เนาะคนเก่งเนาะ
กินข้าวก่อน
ไป ไปทานข้าวกับเจเจเนาะ
มันดูเจเนาะเจเจเนาะ โอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวพ่อช่วย เจ๊
วันนี้พี่ปิณเก่งที่ส
เอาข้าวยาใหุ้อีกหน่อยสิ
ด ใช่น้องปิณชอบกินข้าวยากค่ะ
มาแล้วไง
โอ้โหเยอะจังเลยขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะคุณพ่ออย่างลูก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยกินข้าวคำโตเลยเคี้ยวด้วยนะ
โอ้โห
เคี้ยวด้วยนะ เดี๋ยวจะออกออกนะคะเคี้ยวด้วยนะคะคนเก่งนะ แม่จะพาชดน้ำคำหนึ่งจะได้ไม่ติดคอเนาะ ดีไหมคะลูก นี่แม่จะเอาให้แม่จะ กระจายให้ลูก เนาะคุณจะได้ไม่กินคำโตเนาะ อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะวันนี้
อืม
อ้าวนี่ไงข้าวเต็มเลยโอ้น่ากินจังเลย
อ่ำ
กินข้าวกับคนสวย พี่ๆอยากทานข้าวกับน้องปิณนะลูก
ทานข้าวกันนะครับ
เห็นไหม น้องปิณเก่งที่ชุด คนไหนเก่งที่หนึ่งคะ
พี่ปิณอยู่ที่หนึ่ง
ว้ายทำไมปิณญ์ชาของแม่เก่งจังเลยคะ เก่งมากกินข้าวเก่งตบมือให้น้องปิณหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเด็กก็เหมือนผู้ใหญ่นะคะแต่บางทีเขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆได้ก็ต้องชมให้เอิกกระเริก เขาจะได้มีกำลังใจ ไม่เหมือนผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ก็ยังอยากได้รับคำชมเนาะ ลูกแม่เก่งที่หนึ่ง วันนี้พี่ปิณทำอะไรเก่งบ้างคะ คุยเก่งใช่ไหม
เดินเก่ง คุยเก่ง
เดินเก่งกินข้าวก็เก่ง
สุดยอด
โอ้จ้าอ๋อแม่ไม่ได้ว่าน้องปิณตัวลูกแม่ว่าน้องปิณเก่งไงคะ แม่ว่าปิณเก่งที่สุดในโลกแล้วลูก
เรา
โอ้ยเก่งจังเลยตบมือให้น้องปิณหน่อย ว้าวข้าวเม็ดนี้น่าอร่อยจังเลย อุ๊ยอร่อยที่สุด อร่อยที่สุดอ่ะลูกปั๊บ เอาน้ำด้วยคำหนึ่งดีไหมคะเอาน้ำไหมลูก ไม่เอาเหรอโอเคงั้นน้องปิณกินเองเนาะ
ให้แม่ก่อน
ได้ค่ะ เคลียร์โต๊ะก่อนเพราะว่าโต๊ะเล็ก
โต๊ะแน่น
กินข้าวกับแม่จ๋าคำนึงได้ไหมคะคนเก่งคะ อ๋อไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพักก่อนน้องปิณจะกินเองเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาผักสลัดไหม
ปิณอยากได้ไหมสลัดคุณย่า
นี่ไง
คุณย่าปลูกให้น้องปิณน่ะลูก
ผักเยอะแยะเลย
ผักอันนี้เขากลืนไม่ลงมันแนบติดลิ้น
ครับผม ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูกเอาข้าวอีกเนาะ
เอาช้อนให้พ่อหน่อย
เอาช้อนไหม เอาไหมคะ ได้แม่จะให้ทุกอย่างเลยขอให้กินข้าวเก่งก็พอแล้ว
ใช่แล้ว
โอเคค่ะกินข้าวกับแม่คำนึงนะคนดีนะ
จานแรกคุณพ่อไปแล้วนะครับต่อไปจานที่สอง
โอ้ยเก่งจังเลยเก่งมากๆวันนี้คุณพ่อเบิ้ล
นี่โรเบิร์ต
พ่อหิวมาก
ไม่ไปหิวอะไรมา หิวมาก
หิวไม่ได้กินข้าวมาก่อน
ต้องไก่
เอากินนักดีนะ
เอาเลย
คนเก่งคะกินข้าวคำหนึ่งลูก
อ้าว
คนเก่งคะโอ้ยเก่งจังเลย
อืม
เก่งที่สุด ทำไมลูกแม่เก่งจังเลย
ที่สุดโลก
ที่สุดในโลกเลยเก่งมากเลย อร่อยมากอร่อยมาก เอาไหมคะ แม่จ๋าขอนะ โอเคแม่จ๋าขอนะคะ
อามว่ะ อาม เก่งมาก
สุดยอด
เดี๋ยวนี้พ่อให้ข้าวอีก
กระจายหน่อยนะคะ
จับเต้นนะครับ
อ๋อ คำใหญ่เดี๋ยวมันติดคอเนาะค่อยๆกินคำเล็กๆนะลูกนะ กินเข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยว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 แบบแม่จ๋านะลูกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไม่อยากกินข้าวบ้าง
ได้ จะกินไก่ย่างกัน เอาเนื้ออกแน่นๆ
เอาไปเลย
เข้ากันกับน้ำจิ้มของคุณปู่เป็นตะหน่าย
โอ้โห
เข้ากันเป็นตะหน่าย
สุดยอด
อร่อย
มันกินหมดยังไงคุณพ่อจะกินให้ดู คุณพ่อ ทำงานหนัก จับสองนิ้วได้แล้วโอ้เก่งจังเลยอ่ะ ดูดิ
ใช่
จับนิ้วโป้งนิ้วชี้ได้แล้วลูก
เขาต้องแบบเรียนรู้ที่จะใช้นิ้วจับนะคะเด็กวัยนี้
ใช่ เด็ก1 ขวบต้องสามารถใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้จับสิ่งของได้นะครับขนาดเล็กประมาณ1 เซนติเมตร
อันนี้เราดูคู่มืออะไรเขาเรียกว่าคู่มืออะไรนะพ่อ
คู่มือพัฒนาการเด็ก
DD อะไรนะ DSM อะไรสักอย่าง
พ่อลืมชื่อแล้วเอาหายไปไหนแล้วเมื่อกี้
หล่นข้างๆนี่ไง
ว่าตัวกินเข้าไปแล้ว
ของอนามัยอะค่ะอนามัยใช่ไหมพ่อเขาเรียกของกรมอนามัยไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่แล้ว
เราไปศูนย์อนามัยที่7มาเขาแนะนำมาค่ะว่าเราสามารถเปรียบเทียบดูคู่มืออันนี้ได้ว่าลูกเราอยู่ในช่วงวัยนี้ทำได้ตามเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ยค่ะ เก่งที่เชิด เอากินข้าวกับแม่จ๋าคำหนึ่งลูก โอ้ยเก่งจังเลยเก่งที่สุดเก่งที่สุด
คุณพ่อ speed เริ่มช้าลงแล้ว
เดิมพอดีแล้วใช่ไหม
เริ่มพอดีแล้ว
อ๋อแม่ไม่ได้ว่าอะไร เอ้าแม่วางไว้เหมือนเดิมก็ได้
จบหรอ
มันก็อยู่ที่เดิมไงลูก ไม่มีอะไรค่ะลูก ปิณญ์ดูสิ
น้ำมัน
มีเต้าหู้ด้วย เกิดอะไรขึ้นลูก ปวดฟันหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวพาพี่ปิณญ์ โอ้พี่ปิณญ์กันนะครับ ไอ้บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบาย
แม่จ๋าลูกนะ